ครับคำกริยาในภาษาอังกฤษนั้นมีรูปร่างที่ซับซ้อนกว่าภาษาไทย เพราะคำกริยาบางครั้งไม่ได้มาเป็นคำกริยาโดดๆแต่มีส่วนช่วยนะครับก็คือ auxiliaries เพิ่มเติมไว้อยู่ข้างหน้าคำกริยาได้อีก อย่างเช่นในประโยค the man can sing can เป็นส่วนที่ช่วยอยู่หน้าคำกริยาและทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยในภาษาไทยเราจะเรียกว่ากริยาช่วยหรือ modal นะครับ อันนี้ can แสดงความสามารถ แต่ไม่ได้แสดงเรื่องของการนะครับคำกริยามาไม่ได้มาคำเดียวนะครับ มาพร้อมส่วนขยาย เราจึงเรียกกลุ่มคำที่มาด้วยกันนี้ว่า verb group นะครับ หรือตัวย่อก็คือที่เราจะใช้ต่อไปก็คือ VGP ย่อมาจาก verb group นะครับ ตัวอย่างที่แสดงให้เห็นใน tree diagram จะเห็นว่า อย่างเช่น the man อันนี้เป็น subject ของประโยค ใช่ไหมครับ subject the man verb phrase ประกอบด้วย verb group เป็นแกนนะใน verb group ก็จะแยกออกเป็นส่วนช่วยที่อยู่ข้างหน้านะครับ A U X ในที่นี้ก็คือ auxiliary verb ในที่นี้ตัวอย่างใช้ auxiliary ที่เป็น modal ก็คือคำว่า can ซึ่งอยู่หน้า sing ที่เป็น main verb นะครับ ทั้งสองคำทำหน้าที่ร่วมกันเป็นภาคแสดงนะครับ เป็น predicate ส่วนที่ขยายกริยาที่อยู่ข้างหน้าที่เราเรียกว่า modal auxiliaries ก็จะมีคำอย่างเช่นคำว่า should can could will would may might must นะครับ อันนี้คือกลุ่มคำที่เราเรียกว่า modal auxiliaries ซึ่งคำเหล่านี้จะตามด้วยรูปกริยาธรรมดาที่ยังไม่ได้เติม s หรือเติม ed ที่เราเรียกว่า verb ช่องที่ 1 นะครับ